สวยเป็นเหตุ อายุ 20 พาภรรยาหนีมาแต่ง บ้านหลังโตเป็ดเชิญยิ้ม ประหยัดใช้เงินไม่เกิน 300 ลูกโตกันหมดจนอยู่ตัวคนเดียว จากที่ใช้วันเป็นหมื่นๆเหลือใช้วันหลักร้อย นี่คือเรื่องจริง วันนี้โลกมันหมุนกลับแล้ว เราเคยลำบากตอนเรา 6-7 ขวบ เรากำลังเริ่มโตขึ้นมาจนมามีชื่อเสียง มีเงินทอง เคยใช้เงินวันละ 10,000 จะใช้เงิน 10,000 ให้ได้สักกี่วัน ต้องมานั่งคิดใหม่ เพราะเราห่วงคนข้างหลัง และเมื่อเจอก้ามปูภรรยาสุดที่รัก ที่รู้เลยว่าคนนี้แหละคือรักแท้ แต่พ่อแม่ของฝ่ายหญิงไม่ยอมรับเลยพาลูกสาวเขาหนี พอหมดไปเราจะหาเงินมาต่อยอดไม่ได้ เราตั้งเงินก้อนนี้ไว้ต่อยอด ธุรกิจเก่าต้องยังคงอยู่ เราอยู่บันเทิง เราจะทิ้งบันเทิงไม่ได้ แต่ว่าจังหวะนี้มันเป็นบันเทิงที่หนักมาก เห็นว่าพนักงานในบริษัทมากสุด 80 กว่าคน เพราะตอนนั้นทำงานอีเวนต์ด้วยทุกเดือนเลย ตอนนั้นอีเวนต์เยอะมาก คนเลยต้องเยอะ ตอนนี้อีเวนต์ไม่ได้แล้ว ออกต่างจังหวัดก็ไม่ได้ ทุกอย่างต้องเลิกหมด ทำยังไงเมื่อคนเยอะเหมือนกับเรือออกกลางทะเลวันนี้เรือเริ่มรั่ว ช่วยกันก่อน ออกไปก่อน เดี๋ยวจะกู้เรือเข้าฝั่งไปก่อนให้เหลือไม่กี่คนเท่าที่ทำงานได้ ในชีวิตไม่เคยไล่ลูกน้องออก ลูกน้องออกคนหนึ่งน้ำตาแทบไหล เพราะเราอยู่ด้วยกันมา 20 กว่าปี ก่อนบ่ายเป็นรายการเล็กๆที่เชื่อว่าเป็นรายการตลกที่เรตติ้งสูงที่สุดเลยก็ว่าได้ ในยุคก่อนเรตติ้งเคยสูงเท่าละครก่อนข่าว เรตติ้ง 8 กว่า เห็นว่าคนงานในบ้านก็ลด ลดหมด ช่วยกัน ออกไปก่อน ขยับไปก่อน วันนี้ลดค่าใช้จ่ายส่วนตัวเอง เคยใช้เยอะลดส่วนตัวไป เมื่อก่อนไม่เคยคิด ใช้บัตรเครดิตรูดกันสบายเลย เดี๋ยวนี้ไม่ใช้แม้แต่ใบเดียว กลับบ้านทำกับข้าวอยู่บ้าน เปิดรายการมา อาเป็ดก็จัดเต็มชุดใหญ่ซัดตัวเองซะงั้น บอกตกแต่งไปตกแต่งมาปาไป 50 กว่าล้าน อยากจะทำ อยากจะได้ อยากจะมี เสร็จก็ไม่มีอะไร แค่เฉพาะที่จอดรถก็หมดไปแล้ว 5-6 แสน เนื่องด้วยเพื่อนเยอะ มาบ้านก็อยากให้มีที่จอดรถกัน ส่วนล็อบบี้กลางบ้าน ตั้งใจทำระเบียงด้านบนเพื่อมายืนดูว่าใครมา สุดท้ายก็ไม่ได้ใช้ สั่งแก้อีก ห้องรับแขกอยู่ด้านหลัง แต่ตรงนี้ก็ไว้สวดมนต์ ขึ้นไปข้างบนไม่ไหว มีโซฟาอันเก่า 200,000 สุดท้ายก็ไม่ได้ใช้ ไปซื้อเก้าอี้ไฟฟ้ามาใช้ แต่ก็ไม่ได้นั่ง บอกเลยว่าบ้านอาอยู่กันแค่ 3 คน ลูกสาวภรรยาและอาเป็ด แต่เก้าอี้ที่นั่งเยอะมากๆ ไม่ได้ใช้เลย ส่วนสระว่ายน้ำสร้างไป 800,000 ว่าย 3 ครั้งเอง จ่ายค่าทำความสะอาดอีกเดือนละหลายตังค์ ได้แต่เสียดาย